สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคสวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงแล้วนะครับนั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเลและหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้และมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่ามันเป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ประสบการณ์นั่นก็คือ มีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่ออายุ100 ปีแล้วนะครับเพื่อนท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับ 097-019-5618 นะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะวันหยุดเนี่ยนะครับสามารถที่จะโทรคุยกับผมได้ทั้งวันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ในกรณีที่นะครับติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับก็ยังมีอีกช่องทางนะครับ นั่นก็คือ Facebook Fanpage นะครับซึ่ง Facebook Fanpage หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปติดตามได้เลยนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ ลองเข้าไปศึกษานะครับเพื่อนๆนะครับไม่เช่าหาไม่ว่าอะไรเลยนะครับลองเข้าไปศึกษาก่อนนะครับเผื่อมีสักรายการนะครับที่ตรงใจเพื่อนๆนะครับก็สามารถที่จะนะครับทักแอดมินนะครับพร้อมทำการซื้อขายได้ปกตินะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยลงวัตถุมงคลเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนี่เพื่อนๆสามารถที่จะนะครับเข้าไปทักถามกับแอดมินได้นะเพราะว่าช่วงนี้นี่นะครับ Facebook Fanpage เนี่ย นะครับ มีปัญหาเยอะนะครับเพื่อน ตั้งกฎออกมา เรียกว่าขยับไม่ได้เลยนะครับทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับ บางทีนี่โดนบล็อกโดนอะไรไปเป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มีนะครับเพื่อนนะครับ มันค่อนข้างที่จะ ยากอยู่นะครับตอนนี้ก็เลยส่วนใหญ่แล้วก็จะนะครับถ้าใครที่รู้หรือเป็นลูกค้าประจำนี่ก็ลองทักถามดูได้นะครับ หรือไม่ก็ดูคลิปผมแล้วนะครับก็แคปมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ สนใจรายการไหนก็แคปมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเพจนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสนใจรายการไหนครับนะครับทักแอดมินนะครับได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะนะครับนำเสนอให้นะครับว่ารายการไหน ยังไงนะครับเพื่อนนะครับคุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับทางร้านของเราเนี่ยนะครับให้บริการมานะครับปีกว่าแล้วครับไม่เคยมีปัญหากับลูกค้านะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีที่ผ่านมือผมนะครับวัตถุมงคลต่างๆที่ผ่านมือผมเนี่ยนะครับรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ แล้วก็เราก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่นะครับไม่สะดวกโอนเงินนะครับก็รอจ่ายตังค์หน้าบ้านเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับลูกค้าใหม่นะครับหรือลูกค้าเก่าที่ไม่สะดวก ที่จะไปโอนเงินนะครับเพราะว่าตู้ ATM อยู่ไกลนะครับหรือที่รับฝากเงินธนาคารอยู่ไกลนะครับหรือไม่มีแอปมือถือก็ใช้บริการเก็บปลายทางได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนได้ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับเริ่มจากนี่เลยนะครับวัตถุมงคลนะครับเสา5ปี60นะครับ อย่างที่เคยเรียนไปแล้วนะครับเพื่อนนะครับ มีดที่เป็นตำนานนะครับที่คนหามากที่สุดนะครับนั่นก็คือนะครับ8รอบก็คืออันดับ1นะครับเพียงแต่ว่ามีด8รอบเนี่ยจำนวนการสร้างถือว่าเยอะนะครับเพื่อนนะครับอย่าง 2.5 นิ้ว400 เล่มนะครับสาริกา400 เล่มนะครับหรือเป็นขนาด5นิ้วก็ตั้ง300 เล่มนะครับ ถ้าถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะเลยนะเพื่อนนะครับเพื่อนนะครับแต่เมื่อมาเปรียบเทียบกับ เสา5แบบนี้นี่นะครับนี่ครับจำนวนการสร้างนะครับ 2.5 นิ้วนี่นะครับ100 เล่มนะครับเพื่อนนะครับไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ เสา5ปี60นะครับ ในปีนั้นนี่ถือว่านะครับเป็นวันพญาวันนะครับถือว่าเป็นฤกษ์เสา5ตัวผู้นะครับถือว่าเป็นฤกษ์ที่ถือว่า แข็งที่สุด ในรอบหลายๆปีเลยนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่วัตถุมงคลเสา5ปี60เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกจิท่านใดนะครับก็ล้วนแต่จะนะครับปลุกเสกของตัวเองนี่นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมทั้งนั้นเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือนะครับหลวงพ่อพัฒน์ของเรานะครับก็จะมีนะครับวัตถุมงคลรุ่นเสา5ปี60นะครับ ซึ่งอย่างมีดเล่มนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ จะเป็นมีดที่ต่อโค้ดตัวพัดนะครับก็คือเป็นโค้ดวัดปกติอยู่แล้วนะครับเพื่อนอีกฝั่งก็จะเป็นส5นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีเกให้เห็นนะครับ แล้วก็นะครับมีด วาระของวัดรุ่นนี้จะไม่มีการรันหมายเลขนะครับเพื่อนดังนั้นนี่นะครับก็จะมีแค่โค้ดพัดนะครับแล้วก็ส5ตรงนี้นะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งเล่มนี้สภาพถือว่าเป็นสภาพที่สวยงามเลยนะครับเพื่อนนะครับตอกลายเสมาเต็มใบ นะครับเพื่อนนะครับถือว่าเป็นของหายากนะครับแล้วก็นะครับ พระอาจารย์เอนะครับลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อที่ติดตามหลวงพ่อตลอดก็จะบอกว่านะครับ มีดที่มีมวลสาร นะครับ ครบสูตรที่สุดก็น่าจะเป็นเสา5ปี60ไตรมาสปี60ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วนี่ลองไปศึกษาดูจริงๆนี่นะครับ ปี60ทั้งแถบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมหาการไม่ว่าจะเป็น8รอบหรือ ครับ ต่างๆเลยนะครับ ช่วงนั้นนี่ไม่ว่าจะเป็น60 61เนี่ยลองไปไล่ดูได้นะครับการสร้างเนี่ยถือว่าพิถีพิถันมากนะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านนะครับ ยังไม่ได้โด่งดังแบบคนเข้าหาเยอะนะครับท่านก็จะมีเวลาเตรียมงานนะครับเตรียมวัตถุมงคลเตรียม มวลสารต่างๆนะครับแล้วก็จัดทำมาอย่างดีนะครับไปไล่ดูได้เลยนะครับ จะ มีมีดวาระค่อนข้างที่จะเยอะนะครับทั้งที่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ในตอนนั้น นะครับก็คือ คนที่จองส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดจริงๆนะครับที่รู้ที่เคยใช้มีดของหลวงพ่อนะครับก็พากันเก็บนะครับดังนั้นนี่นะครับมีดเก่าๆแบบนี้นี่จะอยู่กับคนพื้นที่แล้วก็ลูกศิษย์ใกล้ชิดซะส่วนใหญ่นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนมือกันไปเรื่อยนะครับจนณตอนนี้นี่หายากมากนะครับถ้าจะพลิกแผ่นดินหากันทีเดียวนะครับถือว่าเป็นตำนานเลยนะครับเพื่อนนะครับผมบอกแบบนี้นะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับใครที่ทักมาถามนะครับ ถ้าผมส่งข้อมูลกับราคาเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เพื่อนๆไปหาเช่าเองเลยนะครับลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับ ผมบอกแล้วว่าใครมีแบบนี้ถ้าไม่เช่าจากผมนะครับลองไปหาดูนะครับ คนที่เช่าจากผมเนี่ยอันนั้นนิ่งๆไว้เลยนะครับส่วนคนที่ยังไม่ได้จากผมเนี่ยลองไปหาเช่าดูก่อนแล้วก็ถ่ายรูปมาโชว์กันนะครับ ทั้งใน ไลน์นะครับแล้วก็ Messenger ใครที่เป็นลูกค้าผมลองหาดูนะครับเพื่อนนะครับ ใครที่สนใจก็นะครับอยากได้ราคาเบาๆเนี่ยลองหาดูเลยนะครับไม่มีนะครับเพื่อนผมเอามาเนี่ย นะครับ เท่าไหร่ณตอนนี้ก็เปิดเท่าไหร่เนี่ยผมก็ต่อดีอยู่แล้วเนี่ยผมยังต่อได้ในราคาที่แบบสูงนะครับเพื่อนนะครับผมต่อดี นะครับผมก็แบบ โหใช้ทุกกลยุทธ์นะครับในการต่อที่จะให้มันราคามันเบาลงนี่มันก็ยังไม่เบานะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ลองหาดูนะครับถ้าเกิดเปิดราคาไปแล้วแล้วบอกว่ามันสูงนะครับ ผมยินดีติดมือนะครับเพราะตอนนี้นี่ ผม เน้น เก็บวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับคือไล่เก็บเหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับ ไม่ว่าจะปล่อยอย่างเดียวนะครับไม่ใช่เลยนะครับ ผมเก็บไว้นี่น่าจะครึ่งล้านนะครับแต่เพราะที่เป็นตะกรุดเป็นมีดเป็นเหรียญเป็นอะไรต่างๆนะครับก็คือเก็บไปเลยนะครับ ไม่ซีเรียสที่จะออกแล้วนะครับหลายรายการนะครับดังนั้นนี่ถ้าเอามาแบ่งปันเนี่ยเพื่อนๆนะครับรีบเลยนะครับใครที่สนใจนะครับพอมีกำลังเก็บแพงวันนี้พรุ่งนี้แพงกว่านะครับแล้วราคาผมบอกเลยว่าคนที่เกี่ยงราคาเนี่ยก็คือเคยไปเห็นราคาเก่าเท่านั้นแหละนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับเขาไม่สนใจหรอกนะครับเพราะว่า นะครับราคานี้นะครับถือว่าขนมสำหรับเขานะครับเพราะว่า ไปดูเกจิอื่นนะครับเพื่อนๆนะครับครึ่งแสนนะครับเขา ก็ปิดกันนะครับเพื่อนอันนี้ยังไต่กันที่ราคา หลักพันไปปลายหลักหมื่นหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นนี่ รีบเลยนะครับ ส่วนเสาห้า ไม่ใช่มีแต่มีดนะครับก็จะมีเหรียญแบบนี้นะครับอย่างเสมาอันนี้คือเอามาโชว์แล้วครับ อย่าถามจีบนะครับผมเหลือแค่2เหรียญเท่านั้นผมจะเก็บนะครับ เพราะว่าผมได้มาทั้งหมด4เหรียญล่าสุดนะ ปล่อยไปแล้ว2นะครับเหลือ2อันนี้ก็คือเก็บจริงๆนะครับไม่ปล่อยนะครับส่วนที่จะแบ่งได้ก็คือรูปหล่อ2องค์นี้นะครับเพราะว่าผมเก็บไว้ แล้วนะครับอีก1องค์นะครับผมเก็บไว้แล้วอีก1องค์นะครับก็คือจะแบ่ง2องค์สุดท้ายนะครับอันนี้คือสวยเดิมเลยนะครับเจ้าของเดิมเก็บมาอย่างดีนะครับนี่ครับจะต่อโค้ด ต่อโค้ดตัวพระนะครับอยู่ใต้ฐานนะครับส่วนเสมาเนี่ยจะไม่ต่อโค้ดนะครับ จะมีโค้ดอยู่ใต้ฐานแบบนี้แต่เสมาเนี่ยจะไม่ต่อโค้ดแต่เก๊แท้เนี่ยตอนนี้ยังไม่เห็นของเก๊นะครับดังนั้นนี่ใครที่ได้ไปนะครับ ขยันส่องนะครับจะได้เป็นวัคซีนป้องกันนะครับไม่ต้องไปโดนของเก๊นะครับ แล้วก็ผมเท่าที่ผมดูมานะครับ ผ่านมือผมประมาณ10กว่าเหรียญเนี่ยตำหนิจะแทบจะใกล้เคียงกันมากครับทั้งที่เป็นเหรียญหล่อนะครับแต่ว่าหล่อได้คมชัดลึกนะครับสวยงาม ผมบอกเลยว่าสวยงามนะครับหล่อได้คมชัดลึกนะครับ แทบจะ ตำหนิแทบจะเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเหรียญปั๊มเลยนะครับเพื่อนเหรียญปั๊มนี่ปั๊มยังไงก็คล้ายกันนะครับถ้าเป็นบล็อกเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นเหรียญหล่อนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับหล่อเต็มไม่เต็มติดไม่ติดประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วตำหนิจะคล้ายๆกันหมดเลย ที่ผมมั่นใจก็คือนะครับวัตถุมงคลทุกอย่างเนี่ยผมได้มาจาก เจ้าของเดิมนี่ก็คือเป็นลูกศิษย์สายตรงไปกราบหลวงพ่อมีรูปถ่ายมีอะไรแบบ ทุกอย่างแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ เรียกว่า ซื้อมาขายไปแบบปล่อยพระนะครับแต่เขาเป็นคนเก็บ นั้นของที่ออกมาเนี่ยก็คือมีเหตุต้องใช้เงินนะครับเท่านั้นเองครับถึงเอามาแบ่งปันนะครับซึ่งเราก็รอจังหวะแบบนี้แหละนะครับ ถือเป็นเรื่องดีนะครับที่นะครับลูกศิษย์สายตรงนะครับเหล่านี้นะครับท่านเมตตา นะครับ ปล่อยของดีออกมาให้ได้เปลี่ยนมือได้ชมกันไม่งั้นนี่ถ้าเก็บเงียบกันหมดนี่นะครับหายไปเลยนะครับ หลายๆท่านนี่พลาดโอกาสเลยนะครับดังนั้นนี่ออกมาแบบนี้ก็รีบคว้าไว้ก่อนนะครับเพราะจะหาโอกาสที่ลูกศิษย์สายตรงแบบนี้นะครับที่ นะครับ ปล่อยมาให้พวกเราได้บูชากันเนี่ยยากมากนะครับเพื่อนนะครับไม่มีโอกาส แบบนี้นี่โอ้โหหายากมากนะครับ ต่อไปก็จะเป็นครับในหนึ่งในตำนานนะครับที่ในปี 60 นี่ถือว่านะครับถือว่าโด่งดังที่สุดแล้วก็ ส่วนตัวผมเองผมก็รู้จักรุ่นนี้มาก่อนเพื่อนเลยนะครับก่อนที่จะมาศึกษานะครับนั่นคือรุ่นหอระฆังปี 60 นะครับอย่างสาริกาเล่มนี้นะครับเพื่อนนะครับจำนวนการสร้าง500เล่มนะครับณตอนนี้นี่แทบจะพลิกแผ่นดินหาเหมือนกันนะครับหายากมากนะครับ ไม่เจอเลยนะครับ ปลุกเสก4วาระกันเป็น1ไตรมาสนะครับ พิธีเสาห้าก็ผ่านนะครับพิธีไตรมาสก็เข้านะครับแต่นั้นนี่ถ้าจะ หาเสาห้าไม่ได้ไตรมาสไม่ได้ผมแนะนำหอระฆังปี 60 นี่แหละนะครับถือว่าครบเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆนะครับมวลสารเขาถือว่าดีเลยนะครับ ด้านและฝักทำจากเสา เสาโบสถ์เก่าเลยนะครับเพื่อนเสาศาลาเก่านะครับเสาศาลาเก่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับที่ เขารื้อออกนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมแล้วก็ หลายๆท่านเนี่ยตามเก็บตามหากันอยู่นะครับ ผมมีตอนนี้สาริกาเนี่ยผม รับเข้ามาเยอะนะครับเพื่อนแล้วก็แบ่งทีละเล่มเท่านั้นนะครับ จะไม่แบ่งเยอะนะครับเพื่อนนะครับถ้ามีมากกว่า1แบ่งแน่นอนนะครับดังนั้นนี่นะครับปิดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เล่มนี้เพิ่งเข้ามานะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับก่อนที่จะหายนะครับหรือจะเป็นรุ่นสร้างบารมีแบบนี้นะครับหน้าและฝักทำจากนะครับไม้เสากุฏิเก่าหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับนี่ครับตะกรุดจานมือนะครับออกมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับนี่ครับตอกลายยันครูแบบนี้หายากนะครับที่พิเศษเล่มนี้ก็คือหมายเลข12นะครับซึ่งเป็นหมายเลขวันเกิดของหลวงพ่อนะครับไปดูได้นะครับวัตถุมงคลใดๆของหลวงพ่อนะครับสำหรับคนที่ชอบหมายเลขนะครับ ก็ที่หมายเลขที่มีราคาก็จะเป็นหมายเลข1นะครับหมายเลข8หมายเลข9นะครับหมายเลข99หรือตอง9แบบนี้นะครับแต่ นะครับอีกหมายเลขที่ได้รับความนิยมไม่แพ้หมายเลขมงคลเหล่านั้นก็คือหมายเลข12นั่นเองนะครับไปดูได้นะครับวัตถุมงคลใดๆที่มีหมายเลข12เนี่ยโอ้โหแข่งราคากันประมูลกันแบบทะลุดุเดือดมากนะครับดังนั้นนี่เล่มนี้มีมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นรุ่นที่หายากอีกรุ่นนึงครับจำนวนการสร้าง120เล่มเท่านั้นนะครับตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับ นี่ครับสร้างบารมีนะครับมวลสารถือว่าแน่นที่สุดเลยนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ หนึ่งในตำนานนะครับ ที่ไม่ต้องการการกระแสการปั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับตอนที่ผมเข้าไปใหม่ๆศึกษาเนี่ย มีแต่คนพูดถึงพญาเหล็กอาถรรพ์นะครับอย่างอื่นเนี่ยเขาเอาลงปล่อยกันนะครับแต่พญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยเอาไว้โชว์ นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะครับจนผมศึกษาผมถึงรู้ดีนะครับว่า พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปี61เนี่ยน่าใช้ยังไงส่วนตัวผมนี่ นะครับออกจากบ้านปั๊บเนี่ยนะครับติดกระเป๋าเสื้อนะครับในกระเป๋าเสื้อผมนะครับมีพญาเหล็กอาถรรพ์ สาริกาแบบนี้นะครับ 1.5 นิ้วนะครับอยู่ในกระเป๋าเสื้อนะครับ คือมั่นใจพุทธคุณมากเลยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ ลูกค้าผมหลายๆท่านนะครับโทรมาเล่าประสบการณ์นะครับเพื่อนนะครับขนลุกขนชันกันเลยนะครับคือผมไม่ต้องไปนั่งโม้ขายของนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ จะเป็นลูกค้าที่เช่าหาผมนะครับมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเล่าเสร็จแล้วก็มาเช่าผมต่อนะครับให้ผมหานะครับบางท่านเก็บไป 2-3 เล่มนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งนะครับเก็บไป1เล่มแล้วทักมาถาม เช่าอีกเล่มหนึ่งผมก็ถามว่าทำไมล่ะครับเล่มนั้นปล่อยไปแล้วหรอครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ปล่อยนะครับเขากลัวว่าเขาจะทำหายและจะไม่มีติดตัวนั่นเอง นั่นนะครับดูนะครับดูความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผมบอกเลยว่านาทีนี้ 1,533 เล่มอยู่ไหนหมดนะครับขอเสียงหน่อยครับใครมีเอามาโชว์กันหน่อยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วจะหาแบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับเล่มนี้ถือว่าสวยนะครับเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็รีบทักมานะครับดูประวัติได้นะครับ ถ้าหาของหลวงพ่อเดิมไม่ได้ก็นี่แหละประชาเหล็กกระถันรุ่นแรกปี 61 เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าส่วนตัวผมใช้ก็แล้วกันเอาแค่นี้ก็พอนะครับถ้าจะถามผมว่าผมใช้อะไรนะครับหรือจะเป็นหอระฆังเพียงศูนย์ขนาด5นิ้วนะครับสวยๆแบบนี้นะครับลายน่องสิงนะครับจำนวนการสร้าง199เล่มเท่านั้นนะครับ วิ่งวิ่งเลยนะครับเพื่อนนี่นะครับ สภาพนางฟ้านะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับใครที่สนใจนะครับรีบทักมาเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่ครับ จานแหม จานบอกนะครับ ใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับเพื่อนครับในตำนานวัดห้วยด้วนนะครับ เก็บก็ถ้ามีกำลังนะครับผมบอกเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีกำลังเก็บ นะครับเก็บแบบนี้นะครับ59ก็คือรุ่นนะครับหอฉันนะครับ ยังหามีไม่ได้ก็ตะกรุดมหาลาภนี่แหละครับแบบนี้นะครับ ก็คือหอฉันปี59แล้วก็พัดไพศาลปี59นะครับที่อยากจะแนะนำสำหรับท่านที่มีตังนะครับ มีกำลังในการเก็บนี่นะครับไล่เก็บเก่าๆก่อนนะครับใหม่ๆไม่ต้องไปไอ้นี่หรอกครับเดี๋ยวพอหาได้อยู่นะครับมีดที่หรือวัตถุมงคลใดๆที่สร้างไว้แล้วนะครับแล้วเป็นตำนานโด่งดังเนี่ย จำนวนการสร้างอย่าลืมนะครับว่าเท่าเดิมแต่ความต้องการเนี่ยสูง เมื่อมีการเล่นหากันมากๆเนี่ยคนก็จะถามหาเก่าๆแล้วครับเพราะว่าอันใหม่มันหาง่ายนะครับ อย่างถามว่าทำไมผมถึงนำเสนอ ผมไม่ซีเรียสเรื่องอย่างเสาห้าเนี่ยนะครับลูกศิษย์ใกล้ชิดเลยนะครับ เขาบอกว่านะครับหลวงพ่อท่านได้รับกิจนิมนต์ในการปลูกเสกรุ่นเสาห้าที่อื่นนะครับ แต่ช่วงเย็นเนี่ยท่านจะไม่รับนิมนต์นะครับเพราะว่าท่านจะปลูกเสกของท่านแล้วก็ไม่รับกิจนิมนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เตรียมงานอย่างดีนะครับเพื่อนๆตอน ปี60นั้นนะครับแล้วเขาก็บอกว่า วัตถุมงคลเก่าๆที่จะได้รับความนิยม นะครับพวกเหรียญพวกรูปหล่อหรือพระกิ่งนะครับก็คือเสาห้าปี60นั่นเองใครมีนี่ผมดีใจด้วยเลยนะครับ ต่อไปจะพลิกแผ่นดินหากันจริงๆอย่างที่คำหลวงปู่ว่านะครับ ดังนั้นนี่นะครับรูปหล่อเนี่ยผมปล่อยในราคาที่แบ่งปันแล้วนะ ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยของปี60นะเสาห้าปี60จำนวนการสร้างแค่ 1,000 องค์แล้วรูปหล่อเนี่ยไปอุดใต้พระประธานไม่ใช่ดิไปอุดใต้พระบูชาซะส่วนใหญ่นะครับแล้วเอาไปทำอย่างอื่นส่วนใหญ่ 1,000 องค์จึงเหลือในให้หมุนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ไม่กี่องค์ทั้งนั้นดังนั้นนี่รูปหล่อเนี่ยถือว่าเป็นของที่หายากกว่าเสมาแน่นอนนะครับแล้วก็ราคานี้นะครับไม่ต้องมาต่อผมนะครับใครที่ไปดูว่าผมเปิดราคาเท่าไหร่นะครับสนใจก็คือพิมพ์ปิดอย่างเดียวนะครับไม่ต้องมาต่อรองราคาให้เสียเวลานะครับเพราะว่าผมไม่ซีเรียสนะครับผมเก็บไว้ อีกวันหนึ่งมันจะราคา ผมจะเปิดอีกราคาหนึ่งแน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าผมตั้งราคาได้เองนะครับไปถามหาดูก่อนก็ได้นะครับ ผมเคย บุกมาเยอะมากถามหามาทุกคนไม่มี อันนี้คือได้มาจากคนที่เขาเก็บจริงๆนะครับถึงได้ของมานะครับเพื่อนนะครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับ แล้วก็นะครับมีดวัดปกตินะครับก็มีนะครับส่วนนะครับ เพชรพญาธรเนี่ยนะครับถ้าจะหามีดวาระปี 62 นะครับไว้ใช้นะครับใครที่สะสมยังไม่ครบนะครับก็แนะนำนะครับเพชรพญาธรปี 62 นะครับจำนวนการสร้าง 200 เล่มเท่านั้นนะครับ เป็นรูปประหลัดขิกนะครับเน้นในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเจรจาค้าขายนะครับของหลวงพ่อนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ ผมเจอรังแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปิดมาเพิ่มนะครับก็สามารถที่จะนะครับจัดหาให้ได้ตามใบสั่งเลยนะครับเพื่อนนะครับ หลายๆท่านก็เก็บไปเงียบเลยนะครับเพื่อนนะครับในสนามไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มีเปลี่ยนมือเลยนะครับ200 เล่มเนี่ยนะครับแต่ผมไปเจอรังมาเท่านั้นเองนะครับเขาก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับเพื่อนใครที่สนใจนะครับหรือจะเป็นมีดเลื่อนสำนักศักดิ์นะครับเขามีเข้ามาอีกหนึ่งเล่มนะครับเพื่อนนะครับ สำหรับปี 64 แล้วถ้าจะถามหามีดวาระที่จะอนาคตไกลนะครับ ผมแนะนำก็คือมีดรุ่นเลื่อนสำนักศักดิ์เท่านั้นนะครับอย่างอื่นนี่ผมว่ามันก็เยอะนะครับแล้วก็จะพอจะแบ่งหากันได้นะครับแต่คำว่าเลื่อนสำนักศักดิ์รุ่นแรกนะครับตั้งแต่ มีมีดหลวงพ่อโด่งดังมาทุกรุ่นนะครับลองไปไล่ดูนะครับ ไม่เคยมีรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ดังนั้นนี่นะครับตอกยันครูนะครับเสมาครึ่งใบ ยันครูนะครับ พระเจ้า5พระองค์นะครับ ตีนสิงเหนะครับอยู่ในใบมีดนะครับ ถือว่าแน่นๆเลยนะครับมวลสารก็ดีนะครับวัดสร้างเองนะครับต่อโค้ดวัดแล้วก็มีรันหมายเลขนะครับ จำนวนการสร้าง 1,500 เล่มไม่รู้อยู่ไหนหมดนะครับเพื่อนนะครับใครที่สนใจนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นรุ่นที่น่าเก็บน่าสะสมที่สุดเลยนะครับเพื่อนส่วนเล่มนี้นี่ก็นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นมีดตำรวจสร้างนะครับ เล่มสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนนะครับไม้พยุงนะครับทูโทนแบบนี้นะครับ5 นิ้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบทักมาเลยนะครับถือว่าเจตนาการสร้างดีเลยนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ไม้พยุงถือว่าเป็นไม้มงคลอันดับหนึ่งนะครับ หายากราคาแพงนะครับ นี่เลยนะครับใครที่สนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะครับเพื่อนเดี๋ยวฝากอีกหนึ่งนะครับนั่นก็คือนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับผ้ายันนะครับอันนี้เหลือผืนสุดท้ายนะครับปี 58 นะครับนี่ครับตราวัดปี 58ณตอนนั้นนะครับ ผืนนี้เก็บอย่างดีนะครับจาก นะครับกรรมการวัดที่ผมรู้จักนะครับน้องมันรู้จักมาบุกมาให้นะครับเอามาประมาณ20ผืนนะครับเหลือผืนสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนนะครับหรือจะเป็นอันนี้เอามา โชว์นะครับ นี่ครับวัตถุมงคลเสา5ปี 60นะครับ นี่นะครับ129ผืนนะครับ นี่นะครับ ผ้ายันปั๊มสดนะครับปั๊มมือแบบนี้นะครับเป็นตำนานไปแล้วนะครับตอนนี้แทบจะหาไม่ได้เลยนะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับเสา5ปี 60นะครับปั๊มสดแบบนี้นะครับ129ผืนนะครับอยู่ไหนหมดนะครับใครมีก็ร่วมโชว์นะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็นะครับที่หายากๆอีกรายการนะครับเพื่อนนี่เลยนะครับเพื่อน นะครับ ที่เขาหากันนะครับโอ้โหใส่กรอบได้ใหญ่มากนะครับ ก็คือ นี่นะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับ เรียกว่า นะครับ มีแล้วอวดได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพราะลูกศิษย์สายตรงนี้ก็หากันเยอะมากนะครับก็คือเป็น นี่นะครับ พิธีฝังลูกนิมิตปี 35นะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับผืนใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบภูมิใจมากครับในการเช่าหามาได้นะครับเพื่อนนะครับ เช่าหากันแพงมากนะครับแต่ผมไปเคาะประมูลแข่งกับเขามานะครับได้ในราคาที่แบบโอ้โหสบายกระเป๋าเลยนะครับเพื่อนนะครับถือว่าโชคดีนะครับหามานานแล้วนะครับไปสู้ราคาเขาไม่ไหวเขาเปิดสูงมากนะครับเพื่อนนะครับลูกศิษย์สายตรงนี่บางท่านเนี่ยหวงจริงๆนะครับจีบยังไงก็ไม่ได้นะครับบอกให้ไปหาเอาเองนะครับผมก็ใช้เวลาหาปีกว่านะครับนี่นะครับนี่เลยนะครับเพื่อนนะครับ ที่ระลึกฝังลูกนิมิตนะครับ นะครับ อ๋อปี38ครับไม่ใช่35ปี38นะครับเพื่อนนะครับนี่นะครับของหายากนะครับเพื่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงของเรานะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของเจ้าคุณพระปุญญากาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม